วันที่ 16 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 เวลา 15 นาฬิกา 11 นาทีตามเวลาท้องถิ่นของกรุงปักกิ่ง สาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งเร็วกว่าประเทศไทย 1 ชั่วโมง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังสถาบันเทคโนโลยีด้านอวกาศจีน ทอดพระเนตรเมืองอวกาศกรุงปักกิ่ง โดยมีนายเฉินหมิงโป ประธานกรรมการกลุ่มบริษัทวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีการบินอวกาศแห่งประเทศจีน ศาสตราจารย์หลี่ต้าหมิง ประธานบริหารสูงสุด และประธานเจ้าหน้าที่บริหารสถาบันเทคโนโลยีด้านอวกาศจีน พร้อมผู้บริหารรอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ ในการนี้ทอดพระเนตรวีดิทัศน์เกี่ยวกับเมืองอวกาศกรุงปักกิ่ง ซึ่งตั้งอยู่ชานเมืองทางตะวันตกเฉียงเหนือของกรุงปักกิ่ง เป็นสถานที่รวบรวมหน่วยงานที่กำกับดูแลกิจการอวกาศ และพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศสมัยใหม่ของจีนอย่างครบวงจร นิทรรศการด้านอวกาศของจีนจะแสดงพัฒนาการด้านการวิจัยและด้านเทคโนโลยีอวกาศ รวมถึงผลิตภัณฑ์อวกาศของจีน ระบบที่เกี่ยวข้องกับภาคพื้นดิน ตลอดจนข้อมูลและรูปภาพของดาวเทียมและยานสำรวจทั้งหมดที่รัฐบาลจีนปล่อยขึ้นสู่อากาศได้สำเร็จ ตั้งแต่ปี 2513 จนถึงปัจจุบัน จำนวนกว่า 480 รายการ ซึ่งดาวเทียมและยานสำรวจเหล่านี้ทำหน้าที่ครอบคลุมด้านต่างๆ